สวัสดีครับ พบกับแฟร้งค์ครับกับวันสบายๆครับ วันนี้นะครับผมจะมาคุยเรื่องการเปลี่ยนกระเป๋าครับในปีนี้นะครับ เน้นเรื่องเงินทองนะครับ ปีนี้นะครับว่า กระเป๋านะครับ สีอะไรเหมาะกับคน วันไหนมั่งนะครับ ครับเรื่อง วันนี้ก็ เกี่ยวกับกระเป๋าครับการเน้นกระเป๋าครับว่าสีอะไรครับที่ว่าจะเก็บเงิน ได้ดีนะครับ เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับ วันแรกนะครับวันอาทิตย์นะครับ สีนะครับที่ใช้ในการเปลี่ยนกระเป๋านะครับในปีนี้ ก็จะมี สีแดงครับ สีเทาครับ สีส้ม แล้วก็สีเลือดหมูนะครับ เน้นนะครับเรื่องเงินเรื่องทองนะครับ สำหรับคนที่เกิดวันอาทิตย์นะครับ กระเป๋าเท่าฝ่ามือนะครับ แบบแบนแล้วก็พับได้นะครับ ถ้าเป็นใบใหญ่นะครับ ก็ได้เหมือนกันนะครับแต่ว่าจะใช้เงิน เยอะครับก็คือเป็นคนใจใหญ่ครับคนวันอาทิตย์นะครับใช้กระเป๋าพอดีพอดีฝ่ามือนะครับ แล้วก็วันจันทร์นะครับเน้นเงินทองนะครับ สีนะครับสำหรับกระเป๋าก็จะมีสีเขียวนะครับ สีเหลือง สีทองนะครับ แล้วก็สีแบบเมทัลลิกนะครับที่ แบบวิบวิบวับวับนะครับ สะท้อนแสงอย่างเงี้ยครับ แล้วก็เป็นแบบซิปล็อกนะครับ แบบซิปรอบเลยนะครับ เพราะว่าคนเกิดวันจันทร์นะครับใช้เงินเกี่ยวกับเรื่องสวยๆงามๆนะครับ ต้องใช้ซิปรอบนะครับกระเป๋า นะครับ แล้วก็ วันอังคารครับก็เน้น เรื่องเงินเรื่องทองก็ สีดำครับ สีชมพูนะครับกระเป๋าก็เป็น แบบยาวได้นะครับสำหรับคน วันอังคารนะครับ แต่ถ้าเป็นแบบพับนะครับไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับ เงินทองจะรั่วไหลนะครับสำหรับคนวันอังคารนะครับ แล้วก็คนเกิดวันพุธนะครับ วันพุธจะมี พุธเช้ากับพุธกลางคืนนะครับ พุธเช้านี่ สีกระเป๋าก็จะเป็นสีเหลือง สีทอง สีเขียวนะครับ สีเขียวก็จะมีเขียวตองนะครับ แล้วก็ เขียวเลมอน เขียวเลมอนนี่จะใช้เงินเก่งนะครับ ก็แนะนำให้ใช้สีเขียวน้ำทะเลนะครับ จะเก็บเงินได้เยอะนะครับ แล้วก็มาที่วันพุธกลางคืนนะครับ คนวันพุธกลางคืนนะครับ ให้ใช้ สีกระเป๋านะครับ สีดำครับ สีเทา นะครับ พุธกลางคืนนะครับ ห้ามนะครับ ห้าม กระเป๋ามีลายครับ ครับถ้าลายก็เป็นลายไม้ไปเลยหรือว่าลายหนังสัตว์ไปเลยนะครับ คนที่เกิดพุธกลางคืนนะครับ แล้วก็วันพฤหัสนะครับ สีที่กระเป๋านะครับ ก็คือสีเทาครับ สีแดงครับได้ครับ แต่ว่า จะใช้เงินเก่งนะครับ แล้วก็สีเบจนะครับ ซิปนะครับซิปก็เป็นแบบซิปสีทองครับ จะเก็บเงินได้ดีครับ แล้วก็ส่วนวันศุกร์นะครับ คนเกิดวันศุกร์นะครับ ที่จะเก็บเงินดีก็คือสีฟ้าครับ สีชมพูครับ โซนสีสว่างสว่างครับ ของผู้ชายนี่ครับ ไม่เน้นดำนะครับ ของผู้หญิงนี่ครับ ก็คือสีฉูดฉาดได้ครับ แล้วก็วันเสาร์นะครับ วันเสาร์จะเป็น สีม่วงครับ สีดำสีเทาครับ แนะนำครับ สีม่วงอมชมพูนะครับ จะเก็บเงินได้ดีนะครับ กระเป๋าตังค์นะครับ ห้ามโยนนะครับ ห้ามนั่งทับนะครับ แต่ตอนที่ว่า เดินไปไหนมาไหนก็ใส่กระเป๋ากางเกงได้ครับ แล้วก็กระเป๋านะครับ แบบพับนะครับ ห้ามมีรูตรงกลางนะครับ แบบพับได้นะครับ รูตรงกลางห้ามมีนะครับ ถ้ามีจะไม่ค่อยดีนะครับ แล้วก็ อีกอย่างหนึ่งครับ ปีนี้ครับเป็นปีที่ว่าต้องไหว้ไถ่ชิงเอี๊ยะนะครับ ท้าวกูเวนนะครับ แล้วก็ สององค์เนี่ยครับ อีกองค์หนึ่งผมไม่แน่ใจว่าจาก ทิเบตหรือเปล่า นะครับสององค์นี้นะครับ ของปีนี้ครับ แนะนำนะครับให้ หาแผ่นทองเปลวนะครับ ใส่ไว้ในกระเป๋านะครับ เศษทองเปลวนะครับ ใส่ไว้นะครับ จะได้ดึงดูดเงินทองนะครับ ปีนี้ครับตรุษจีนครับ ขอให้เฮงๆรวยๆกันนะครับ คลิปผมก็มีเท่านี้นะครับ อันนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับ ก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ เรื่องดีๆใน ตรุษจีนปีนี้ครับ ก็จะมีเท่านี้นะครับ ขอบคุณที่รับชมนะครับ สวัสดีครับ